อันยองอันยองค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจี้ Dark ก็เข้ามาอีกแล้วนะคะ เหมือนที่ฉันบอกไปเลยว่าลางสังหรณ์ว่าอังคารนี้ชุด Dark อาจจะมาก็ได้ เพราะว่ามันน่าจะใกล้เวลาแล้วต้อนรับแผนที่ใหม่ด้วยนะคะสำหรับจี้ Dark อะไรแบบนี้นะ รอบนี้ก็เข้ามาถึงเท่าไหร่เนี่ย6จี้ด้วยกันนะคะ ก็มีเรียโลล็อกเนาะแล้วก็หลุมดำ Dimension ดาบน้ำน้ำแข็งสวิตนะคะ บอททาสีไม่ไข่ตุ๊กตายุนลัง แล้วก็บอทดักดิชาร์ดนะคะ ก็นะคะ อันดับหนึ่งนะ ฉันให้เรียโลแต่จริงๆอันดับหนึ่งคู่กันมันต้องเป็นแบบเรียโลกับ Dimension เนี่ยอันดับสองอันนี้คือยืนคู่กันนะคะ อันดับสองฉันให้ดาบนะคะ และอีก3อันปัดทิ้งขว้างไปเลยค่ะ จริง ใครที่ทำดูดขังกงดูดเลือดมาแล้วนะ อย่าไปสรรหามาทำอันนี้นะคะฉันพูดเลยนะ มันก็คือดูดขังกงอดีนะคะ ใครทำอีเวนท์ที่แล้วมากล้าที่จะมาเลหลังในตุ๊กตายุนลังเวนหน่อย อันนี้ก็ดีนะดับชิดชาแต่แบบ ถ้าเป็นดักดิชาแบบโจมตีแบบดูดแบบอะไรมันจะเลิศกว่าอันนี้ ช่างมันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน Dark นะคะ เนี่ยเรโลเพิ่มมาเป็น60นะคะ เพราะว่าปกติสร้างโล่อยู่ที่55อุ้ย60คือเลิศ หลุมดำ Dimension ก็คือ85เท่าเดิม แต่เมื่อแสดงผลปวด5เพราะอะไร ไม่อยากเป็น90เดี๋ยวก็โดนร้องเรียนอีกนะคะ แต่ที่เด็ดมันอยู่ที่กับหัวมุม50นะ อันนี้ดี อันนี้เลิศ ของดีมันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เขาใช้ Dark Dimension กัน ส่วนดาบน้ำแข็งเนี่ยรู้สึกว่าจะเพิ่มมา 5% ป้าตอนยืนแล้วกับตอนวิ่งอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะเพิ่มนะคะ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ดีอยู่ ทอยหน้าหลัง70ถือว่าโอเคนะ อย่างอื่นก็ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ปล่อย อันนี้ก็ปล่อย อัน3คืออย่าไปสนใจฉันว่ารอบนี้ ดีนะ ให้3อันดีสวย เราไปดูการหาดีกว่านะว่าหายังไงกี่จี้ ใช้ A บวก1A บวกกับ A บวกเท่าไหร่248หรอ จี้ระดับท็อป8ก็คือ8อัน3 4 12 A 12ก็คืออุ๊ยเธอฉันไปเปิดของดองมากล่องเนี้ยมันจะหมดแล้วไงมันเหลือ4ชั่วโมงฉันก็เลยกดแล้วขึ้นแสงปุ๊บฉันก็แบบอะไรวะอันนี้กดในมือถือนะหรือว่ากดในมือถือมันดวงดีแล้วก็ได้ A บวกโป้งออกมานะคะ รอบนี้เราน่าจะหาเยอะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในของดองดีกว่าว่าจะมีอะไรไหม ไม่ออกเลยหรอ เปิดโยนๆไปเลยไหมชอบเปิด5มีลุ้นนะ ว้าย มีวัตถุดิบออกด้วยนะคะเธอ นี่มาลุ้นอันนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งถ้าเราเตรียมตัวว่าเราจะเสียเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง99บาทนะคะสัก1แมตช์ <laughs> เราต้องเตรียมตัว2ได้ไหม ออกมากี่อันนะออกมากล่องเดียวก็คืออันเดียวหรอ จริง จบเพื่ออะไร9อัน9บาท1ชิ้นเดี๋ยวไปดูของดองว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะทุกคน ทำกี่จี้อ่ะ วางไว้2จี้ค่ะดาบนี่เอาไว้ดูว่าเหลือ ให้ทำไหม จริง นะคะ เราไปดูอัตราสุ่มดีกว่านะคะ ว่าออกเท่าไหร่ ซีรีส์ Dark ไหน โอ้ย 1.150% เลยเหรอ โอ้ my god I'm you know my savage เวอร์รอบที่แล้ว 1.3 เนี่ยจะตายโหงแล้วเลยนะ ไอ้ดูดอะ ไม่เป็นไรบางทีเปอร์เซ็นต์ก็หลอกลวงเรานะคะ จริงๆน้อยกว่านี้ <laughs> เรามีทั้งหมด 20,775 นะคะ มันเปิดทีละ 50 เพราะฉะนั้นก็เหลือเป็น 20,050 นะคะ มาดูกันว่า 20,050 จี้ที่ 1 จะปิดที่เท่าไหร่ ถ้า 1 มันเจ็บมาก ฉันก็จะเลือกในส่วนของ Dimension นะคะ แต่ถ้าไม่เจ็บมากก็จะไปรุนเรียโลต่อ มาเลย มา อุ้ยรอบนี้ไม่กระตุกเลย อุ้ยทำไมค้างตกใจ เปิดเอา50ก็มาเลยเหรอ สมัยหวน อีเวนต์นี้มันโอยชนะ <laughs> เรามีเท่าไหร่แล้ว เรามี3แล้วนะคะ มันใช้8ใช่ไหม2 4 8หาไปเลย ล็อก A บวกมาก 3,000 ออกอันเดียวจริงหรอ อ้าว ตายโหงละ ฉันจะไม่ออกแล้วหรอ แรงนะเรื่องนี้ ออกไหมกระตุก กระตุก A น่ะลางสังหรณ์มันได้ ต่อจ้า ออกไหมทำไมโหลดช้าๆ เหมือนจะออกเลย ออกจริงด้วยออกเป็น A นะคะ สู้เท่านั้น มันล่อ A บวกเยอะมากตอน 3,000 6 อันหรอ 2 อันไปโอยโอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ ไม่น่ากลัวอย่างนั้นล่ะ หรือว่าฉันมา มันมาล่อ50ฉันแล้วมันไม่ออกเลยหรอ จบแล้วชีวิตน่ะ แต่มันก็โอยจริงๆนะ เมื่อเช้าเปิดกล่องเพียงออกอันหนึ่งเลย เลิศ ต้องอย่างนี้ เอสเยอะๆ เราไปรีออฟ <laughs> มายัง ไม่มาแล้วจ้ะ ปิด 2,700 ครับ ปิดแล้วหน่อย 2,850 A บวก 8 ออกอะไรนะ 8 เลยหรออีน่ากลัวจังเลยอ่ะ ปิดน้อยกันจัง 28 หรอ หาซี่อะไรกันน่ะ ซี่เดียวหรอ กดไปเลย จริงๆเราก็ไม่ต้องทำก็ได้เนาะ เพราะเราก็มีอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์มันก็ แต่ไดเมนชั่นคือเลิศ ของดีโอ้ย ไม่ออกเลยหรอ อีหนูยิ้ม ไม่มาแล้วเว้ย ตุ้ม ไม่มา ออกเอ จริง วัดก็เข้าอยู่นะแม่หรอ แรงมาก หรือเราต้องเข้าโบสถ์เพราะว่า developer ไปเกาหลี นี่ไงมาแล้วนะคะชิ้นที่4เธอมันไม่กระตุกแล้วว่า A บวกอ่ะ มาไหมเธอมันไม่กระตุกแล้วนะแต่ที่กระตุกก็คือไม่ออกตอนเนี้ย อุ้ยมันเอากระตุกออกแล้วว่า แรงมากนะเรื่องนี้เพิ่งได้4จี้หรอ ไม่อวยฉันหน่อยหรอ หมดไป 2,000 แล้วนะเรื่องนี้ มาไหม อุ้ยอภินิหารจี้เดียวแหละส่วนว่าแต่ฉันอุตส่าห์เติม99มาพร้อมเลยนะเผื่อปิด2จี้ ฉันว่าอีดาบไม่ได้ไปต่อแล้วนะพูดเลย จริง อีดาบก็คือพักน่าจะ2จี้นะคะ เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นบ้าง เพราะว่า ดาบก็ขนาดเรามีเราก็ยังไม่ได้ใช้ถ้าจะเอาหน้าหลังก็ไปใส่เตะเถอะก็ได้ โอ้โห3กล่อง 1.5 แต่ไม่รอดนะเรื่องนี้ ยาวๆปัจจัยโยนๆแล้วกันเนาะ <laughs> จี้เดียวยังไม่รอดเลยเนี่ยมั่น2จี้นะคนเรา นี่ขนาดเปิดของดองฟรี1ซื้อ1นะจริงๆเปิดได้แค่2อันเองเหรอเนี่ย โอ้โห ถึงจะหาได้4อันก็เถอะเราต้องหาเท่าไหร่8ใช่ไหม โอ้โห หมดไปละ ไม่ออกเลยย่า แรงมากนะคนที่มันปิดน้อยๆแล้วมันเปิดออกแล้วมันคืออะไร หรือว่ามันไม่มีแล้วอ่ะเขาเอากันไปหมดแล้วหรอ ฉันมาเล่นสายเกินไปหรอมันไม่มีให้ฉันแล้วหรอ แรงมากนะเรื่องนี้ ไม่ออกเลยอยาก ต้องเปิดเพลงเจ้าแม่กดอีว้าย3กล่องปัวปัว ปัวไม่มีสักกล่องเลย 1.1 เจ้าแม่กวนอิมรีมิกเท่านั้นหรือ ไม่มาแล้วอ่ะเธอ ฉันควรออกนะเนี่ย อะไรอ่ะอันนี้ เซฟมันอองอ่ะ เซฟมันอองอ่ะทุกคน ดูมันโหลดดีกว่าจะขึ้น จบ เท่าไหร่ละเนี่ย อุ้ย 3,000 แล้วนะ ฉันได้มา2จี้เองเหรอ 2A บวกเองอ่ะ อุ้ย อันเดียวอุ้ยอันเดียวก็น่าจะโอ้ยมาแล้ว มา A เธอ A อ่ะคือแบบ เกินไปไหม A อีกแล้ว A บวกล่ะไม่มีเลยเหรอ เธอ A บวกไปไหน ว่าเป็นเลยนะเรื่องนี้ ไม่มาเลยเหรอ อุ้ยจบแล้วว่าจบแล้วเธออนาคต2จี้ เรือล็อกพักก่อนหรือ <laughs> ว่าเอา dimension อันเดียวก็พอ มาแล้วค่ะอันที่5โอ้โหกว่าจะมาหนู ลายนะ ไหนว่าไม่ออกแล้วว่า มายังหนูยิ้มทำงานหน่อยดิ โหยากกว่า ซี่โหดแล้วเนาะจำไม่ได้นะเรื่องนี้ ไม่ออกเอบวกเลย หรือว่าเป็นอาถรรพ์ของคนซื้อแพ็ค99 บาท มันก็เลยเปิดไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ จริงนะเรื่องดี ไม่ออกเลยอ่ะทุกคน ไปไม่รอดแล้วนะ เจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่ช่วยเลยเหรอเจ้าพ่อป๊อปก็อยู่ดีหว่า2 กล่องไม่ออกเลย จบแล้ว มันจบแล้วอนาคิน3 ชิ้นน่ะ อีก3 ชิ้นได้ไหมคะหนูไม่เอาก็ได้เรือลกว่ะหนูไม่เอาก็ได้ หนูเอาแค่ไดเมนสันก็ได้นะชาร์จโล60อ่ะ มันก็ไม่ติดหรอก <laughs> ใช้55ไปก่อนก็ได้นะเอ้ยเอ้ย ไม่มาเลยอ่ะอันเดียวก็เกินพอ จริง ออกเถอะอันเนี้ย เฮ้ยเอบวกออกเยอะนะ แต่ไม่โดน 1.5 โอ้ฉันมาจี้เดียวเหอะ โอ้โห3 กล่องไม่ออกเลยเหรอชอบบักแล้วแหละ บักแล้วเธอจริงไอ้พวกปิด 2,700 2-3,000 น่ะบักเธอฉันออกแต่เออ่ะ เอาไงจะเอาไงกับฉัน 5,000 แล้วนะ 5,000 แล้วนะเธอ ถ้าไม่นับฟรีกับซื้อนี่คือ หายไป2นะฉันหาแค่3 อันเองได้แค่3 อันเองเหรอใช้เพชรซื้อ ฉันว่าไม่ใช่เละฉันว่าไม่ใช่เละนะคะ ว่าไม่ใช่เลวนะเรื่องนี้ฉันว่าอาถรรพ์คนซื้อ99แล้วแหละ เรื่องเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ ออกเข้าใหม่นะ ไม่ใช่เลวฉันว่าเกินเบอร์ทุกออกแต่เออ่ะ เจ้าแม่เอเหรอ เอบวกอยู่ไหนขอเป็นเจ้าแม่เอบวกได้ไหม เหมือนเว้นที่แล้วน่ะ พอมีเพชรเยอะก็กดแบบ non stop อ่ะเนาะ ไม่มาจริงนะเธอเหี้ยอยู่นะ โอ้ยไม่ได้เลยอ่ะ จี้อะไรแพงกว่าดาร์กจริง หรอฉันว่าการ์ดแพงกว่านะ <laughs> จี้ถูกแล้วนะ การ์ดแพงการ์ด 17,000นะเหมือนจูนี่นะ <laughs> ไม่ออกเลย ออกในเอ ตื่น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  โอ้ย ไม่ออกเลยอ่ะ 6,000 แล้วนะ โอ้ my god I'm you know my service เซฟมันอองเปล่าวะ ถ้ามันไม่ออกจริงนะ ไม่จับพลัดจับผลูเมื่อก่อนเราเปิดอะ1,000 2,000มันก็ควรออกแล้วปะ นี่มันไม่โผล่หัวมาเลยน่ะ โอ้ยจริงเธอนักกวนน้ำเรื่องนี้อะ บักหรือเปล่าวะ เซฟมันอองแม้หรือยังไง ทำไมมันไม่อีนี่ออกมาเลยอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หน่อย ปัวหนึ่งแมตช์ดิ ไม่ออกเลยอ่ะฉันว่ามันผิดปกติแล้วนะ เพราะมันผิดปกติผิดปกใจแล้วอี เอสออกมาเลยไหมล่ะ ผิดปกติมากนะ ไม่หรออี ไม่ได้นะสิเราต้องมาไล่นะสิ มันออกบ่อยนะ A บวกแต่มันไม่มีเลยอี9,500ปี 3G ไม่แพงนะคะเอาเลยมาแพงให้พูดใหม่ ให้กลับไปทบทวนตัวเองนะคะเรื่องนี้ ชั้น 7,000 ยังไม่ปิดสักจี้เลยนะ หน่อย โธ่ A บวกยังไม่มาเลยอ่ะโดนเล่นแล้วหรอโดนเล่นแล้วนะมาแล้ว6 7 8เหลืออีก2มาไหมมา double นั่น <laughs> ก็ว่าแล้ว เหลือเท่าไหร่7เหลืออันเดียวหรอ เหมือนปากพูดไหมล่ะหมดไม่เกิน12,000 13,000อีเวนนี่ นี่เห็นไหมเมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไรเดี๋ยวมันจะได้สักประมาณตอนเหลือเพชรประมาณ12,000 13,000นะ เราแบบเราไม่ควรพูดนะว่าให้เพชรมันเหลือเท่าไหร่นะเกมมันรู้นะจริง ฉันพูดทีไรไปคำดังปากพูดตลอดเลยอะ รอบนั้นก็บอกไม่ขอเกิน 15,000ก็โดน 15,000จริงหาย มาดูที่สุดท้ายจะได้ตอนไหน เดี๋ยวอันเดียวใช่ไหม248อันเดียวก็เกินพอกูจบสรุปพรุ่งนี้แจก A บวกอันนึงค่ะ กูจะหยุ่มหัวมันเดี๋ยวก่อน A บวก1อันน่ะ ชอบแจกนักนะ วันแรกนี้ไม่แจกนะไม่แจกวันนู้นนะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวมันจะเจอดื้อเดี๋ยวก่อน มาแล้วมาแล้วมึง ปิดแล้วค่ะทุกคน <laughs> 12,000จริงด้วย เนี่ยแรงมากนะดอย กดไปละเผื่อมันจะลุ้นๆโดนหนักทุกเวนอีกแบบ แพงดีเกือบหมื่นโอ้โห3ซี่เกือบหมื่นเนี่ยนะเอาดีๆ3ซี่เกือบหมื่นแพงโอ้โหสภาพ3ซี่ 9,000ผมว่าคุ้มใช่ไหมใครเห็นก็ว่าคุ้มเอาดีๆ เก็บเพชร 9,500เก็บหมื่นไม่เอา2ซี่มันเลิกค่ะเลิกคุยค่ะเลิกคุยกันไม่เอาแล้วเรือโลช่างมันไม่ได้ใช้หรอก ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เอ้ยก็ไม่ได้เล่นนะ จริงฉันใช้หลุมดำมากกว่า ฉันพูดเลยนะฉันใช้จูนี่มากกว่าฉันชอบเซตหลุมดำมากกว่าตอนนี้ ปัว ไม่สุ่ม lucky ก่อนล่ะ อะไรอะ lucky เต็มตะกี้นะคะ สุ่มก็ไม่ออกค่ะ lucky เอาอะไรมา lucky คะเลิกนะเรื่องนี้ 7,400เก็บแพงใครฉันหรอ หรอสรุปแล้วหมดเท่าไหร่ คุณ บอสอันนี้ปิดคำนวณมาให้แล้วหรอปิด เหลือ 7,400 ปิดไป 7,400 ใช่ไหมถือว่าแอบแรงนะ แอบแรงอยู่แต่ตอนนั้นเราทุ่มสุดตัวปะ2จี้นี้ โอ้จริง นู่นนี่นั่นนะคะอ่ะฉันว่าก็น่าจะหาแค่อันเดียวก็พอ เกินไปแล้วนะ มาสรุปนะก็คืออันเนี้ย ฉันเปิดจากของดองได้1 A บวกเสร็จฉันไปซื้อกด99มา1 A บวกซึ่งฉันกะว่าจะปิด2จี้ แล้ว เธอดูฉันมีเพชรเราเสียไป 7,400 ฉันหาเพชรฉันหา A บวกได้แค่6ชิ้น ซึ่งฉันไม่สู้นะดูจากเรทแล้วอะแต่ถ้ามันจะออกมันก็ออกแหละนะเรทมันยากแค่ไหนก็ตามนะคนมันจะปิดน้อยเท่าไหร่มันก็ออก ก็เลยคิดว่าไม่ไปต่อ รอบนี้เรียโลดาร์กไม่เป็นไรไม่เป็นต่อ รอ คุณเมืองอันใหม่มาก็ได้ฉันไม่เอาหล่อนก็ได้หนูเชิดไม่ไหว นะมันเรียกกันเลยดีกว่า สุ่มเอาไดเมซันเท่านั้น อุ้ยหายไปไหนนะ แลกดีๆนะคะเรื่องนี้ โอ้ จริงกดไปละ นี่ ปังๆก่อนนะอุ้ยอย่าไปกวดอีบอททาสีเวรแล้วไหมล่ะ อยู่ไหนอะ ไหนวะ กดอันไหนนะอันนี้ใช่ไหม <laughs> หาไม่เจอไดเมนซันมาเลยลูกรักแม่แต่ปิดมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีไปหาออฟคูณเมืองก่อน ไม่ไหวเลยลูก จบ พออีเวนต์นี้นะคะ นะใครปิดกี่จี้จี้ละกี่บาทยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะขอให้โชคดีมีชัยละกันสำหรับอีเวนต์นี้ก็คือแบบโอ้ยน่ากลัวจริงนะอุ้ยก่อนจากหรอมีอะไรให้กดบ้างเนี่ยอุ้ย มี rune ด้วยจ้าก่อนจากก่อนได้นี่มี rune อะไรเนี่ย ปัจจัยโยนนะคะช่างมันเถอะได้มาก็ลุ้นอันนี้ได้รับก็คือ แม้ไอเทม แม้จะไม่มีเป้าหมายอยู่ก็เก็บได้มาลุ้นกันนะคะ5ครั้งหวานๆ1แมตช์ รถตำรวจอีเวน โอ้รถตำรวจดิ ว้ายสมุดผู้พิทักษ์ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้อะไรที่มันใหม่ๆว้ายคือตำรวจ คุณตำรวจเหรอวันนี้มาในทีมตำรวจเหรอ <laughs> ตำรวจสาวพาวเสน่ห์นะคะ เนี่ยถ้าใครปิดก็นะมันมีคืน1,000นะคะก็นั่นแหละนะคะปิดยังไงก็มาปิดละกัน วันนี้น่าจะเท่านี้แหละขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ